สวัสดีค่ะ งานเข้าเบนซ์ พรชิตาถูกออกหมายเรียกรับทราบข้อกล่าวหา ปคบ.ออกหมายเรียกเบนซ์ พรชิตา เข้ารับทราบข้อกล่าวหาโฆษณาเกินจริงผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโฆษณาโดยไม่ได้รับอนุญาตวันที่ 17 มิถุนายนนี้ ส่วนที่อย.ตรวจพบไซบูทรามีนในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากสั่งซื้อร้านค้าออนไลน์อยู่ระหว่างเก็บตัวอย่างจากโรงงานตรวจสอบพิสูจน์ มีรายงานข่าวจากตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือปคบ.เปิดเผยว่าตามที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาอย.ได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงผลิตภัณฑ์เสริมอาหารยี่ห้อดังกล่าว ซึ่งมีนางเอกดังเบนซ์ พรชิตาเป็นพรีเซนเตอร์โดยซื้อผ่านทางผู้จำหน่ายออนไลน์พบว่ามีการโฆษณาเกินจริงและทางอย.จะมาร้องทุกข์กล่าวโทษต่อไป ทั้งนี้ทางปคบ.จึงออกหมายเรียกนางเอกชื่อดังที่เป็นพรีเซนเตอร์มารับทราบข้อกล่าวหาในวันที่ 17 มิถุนายนนี้ใน 2 ข้อหาโฆษณาเกินจริงและโฆษณาโดยไม่ได้รับอนุญาต ส่วนที่ทางอย.ตรวจพบไซบูทรามีนในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากการสั่งซื้อร้านค้าออนไลน์นั้นต้องให้ความเป็นธรรมกับนางเอกดังเช่นกัน ซึ่งล่าสุดทางตำรวจปคบ.และเจ้าหน้าที่อย.เข้าตรวจภายในโรงงานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารและผู้จำหน่ายรายใหญ่เพื่อเก็บตัวอย่างไปตรวจสอบและส่งตรวจวิเคราะห์ ซึ่งผลตรวจพิสูจน์ยังไม่ออกมาขณะนี้จึงยังไม่พบว่านางเอกดังมีความผิดในเรื่องนี้ ส่วนที่ก่อนหน้านี้นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเดินทางไปกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือ บก.ปคบ.เพื่อร้องทุกข์กล่าวโทษเบนซ์ พรชิตาและสามีที่โฆษณาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเกินจริงอวดสรรพคุณว่ากินแล้วน้ำหนักลด 15 กิโลกรัมภายใน 2 เดือนนั้น ความคืบหน้าขณะนี้ได้ส่งผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดังกล่าวตรวจสอบแล้ว ซึ่งอยู่ระหว่างรอผลตรวจจากอย.ซึ่งคาดว่าใช้เวลาตรวจสอบหลายเดือน ขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ